กราบสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่นะครับผมในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมแล้วก็ในวันนี้เนาะมีจี้ใหม่เข้ามา1จี้ถ้วนนะครับผมซึ่งเป็นจี้ที่นำเอาความสามารถเก่ามายำนะครับผมให้ดีขึ้นหรือเปล่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมจี้ใหม่นี้มีชื่อว่าจรวดทิ้งระเบิดนะครับผมความสามารถของจรวดนี้ก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามก่อสร้างแลนด์มาร์กนะครับผมมีโอกาส 55% ยิงระเบิดตามใจชอบใส่ไปที่ฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มนะครับผมอีกทั้งยังมีความสามารถในการยกเว้นข้ามบรรทางเมื่อไปตกเมืองของศัตรูนะครับผมแล้วก็ขยับไปยังพื้นที่ว่างเปล่าใกล้ที่สุดภายในแถวนะครับผมทั้งหมด1ครั้งถ้วนเนาะส่วนความสามารถสุดท้ายนะครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามทำการย้ายเกิน2ครั้งภายใน1 turn นะครับผมมีโอกาส 80% ที่จะส่งไปยังเกาะร้างนะครับผมจำกัดแค่1ครั้งถ้วนอีกแล้ว แกไม่อาบน้ำหรอ เฮ้ยมันมาถึงบ้านลุงแล้วเนี่ย1ครั้งถ้วนอีกแล้วนะครับผมลุงก็เข้าใจแหละว่าเขาจะอัปเกรดเป็น2ครั้งต่อเมื่อถูกอัปเกรดให้กลายเป็น dark จรวดทิ้งระเบิดนะครับผมก็ น้อย อ๋อนี่ไง dark อยู่ตรงนี้นะครับผมมี2ครั้งไหม มี2ครั้งที่เรียบร้อยนี่ไง เดาแล้วไว้ไม่มีผิดนะครับผม เราก็ไปดูวิธีการหากันหน่อยดีกว่าการ dark นี่ต้องเติมตังค์หรือเปล่านะ อุ้ยไม่ต้องเติมตังค์ด้วยแต่เติมของจำนวนมากนะครับผมต่างกัน3อันถ้วนหาของขวัญสีดำพรีเมียมนะครับผมจากการสุ่มกล่องของขวัญสีแดงกับกล่องของขวัญสีเหลืองนะครับผมแล้วก็เอามาแลกเป็นกล่องของขวัญสีดำเนาะกล่องของขวัญสีดำนะครับผมอีก5อันเอามาแลกเป็นของขวัญสีดำพรีเมียมนะครับผมสะสม6อันเพื่อเอามาแลกเป็นจรวดทิ้งระเบิดนะครับผมหรือ9อันเพื่อเอามาแลกเป็น dark จรวดทิ้งระเบิดนั่นเองทำไมลุงตั้งใจอ่านขนาดนี้ล่ะเนี่ยไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ ศัตรูจะ warp บ่อยไหม ก็ค่อนข้างบ่อยอยู่กัน warp ก็ยัง มีประสิทธิภาพที่ดีมากใน meta นี้อยู่ เอาไงดี ยากนะเนี่ย แต่มันจะไม่ยากเลยถ้าเกิดว่าเรามาดูกันที่ จำนวนนะครับผมว่าหาตั้ง9อัน ซึ่ง dark ที่ผ่านมาหาแค่6ปะไม่6ก็7นี่แหละถ้าจำไม่ได้มันไม่ไปถึง9อันนี้9มันคือมันเยอะมากนะครับผม น่าจะเสียเป็นแสนเนาะ ส่วนอื่นๆล่ะอื่นๆนี้มันเป็นจี้ซูเปอร์นะครับผมซึ่งเราไม่ได้สนใจอะไรนี่เรามาสนใจตรงนี้ดีกว่าหมวก super shield นะครับผมตัดทิ้งเนาะเกาะล้างซูเปอร์โลนะครับผมตัดทิ้งเกาะลอยฟ้า super shield ตัดทิ้งอีกแล้วแล้วก็เพชรแดง super shield หรอ ไม่ค่อยชอบความสามารถในการป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายแค่1ครั้งสักเท่าไหร่นะครับผมปกติมันก็ต้อง มีเยอะกว่านี้หรือเปล่า แบบมีตลอดไปไงไม่ใช่ว่าเอามากันแค่1ครั้งเนี่ยถ้ากันมาแค่1ครั้งและกันตั้ง 70% มันควรจะเอาไปใช้กับ map ที่มีชาร์จการเติมความสามารถหรือไม่ก็ ตัวละครที่มีชาร์จความสามารถนะครับผม stun ไปนิดหนึ่ง จี้ท็อปเหรอ ไม่เห็นจะท็อปตรงไหนเลยครุยวิญญาณน่าสนใจไหม เอาไปเล่นได้ครับตัวเดียวแหละก็คือภาพไพมณีนะครับผมตัวอื่นก็เล่นไม่ได้บ่อน้ำเหรอ บ่อน้ำ ก็ไม่ค่อยเหมือนกัน ทำไมเขาไม่เอา ป้ายสีกับไม้หาเพราะว่ามันจะดีกับจี้ที่เพิ่งจบไปก็คือจี้ผีเสื้อ มันป้ายสีวิกตอรี่ได้เลยนะ ไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าเป็นสกายแลนด์ ไม่มีสกายแลนด์ลูกคุยกับใครเนี่ยตัวละครที่กลับมาอีกหนึ่งครั้งมันเป็นอีเวนต์เก่านะครับผม Black Friday นี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ ถ้าวันศุกร์นี้เกิดมีตัวละครใหม่เข้ามานะครับผมทุกคนหวังว่าจะเป็นตัวละครอะไรเหรออยากได้ตัวละครอะไรก็ คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแต่ไม่มีผลกับเกมนะครับผมเพราะว่าเขาจะเอาอะไรเข้ามันก็เรื่องของเขาเนาะเขาไม่อินดี้อยู่แล้วนะครับผมจะเอาตัวอะไรข้ามความสามารถข้ามเพิ่มอะไรก็เอามาให้หมดเลยจ้ารับได้หมดแหละนะเพราะว่า ผมเป็นผู้เล่นนี่นะ เนาะ เราก็ต้องรู้จักปรับตัวนะครับผม ใช่ไหม